สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะห่อหมกข่าววันนี้มาเสิร์ฟกันช้าหน่อยค่ะข่าวเก็บตกหมกนาสำหรับวันนี้มีอะไรเด็ดๆมีอะไรดีๆมาเล่าสู่กันฟังค่ะไปดูกันที่ข่าวแรกนะคะ ตอนนี้เป็นคู่กัด แห่งปี ค่ะคู่กัดในระยะนี้ไม่มีคู่ไหนมันไปกว่าสุเทพกับปลาทอง คนหนึ่งเชื่องช้า ค่อยๆออกหมัดแต่พยายามจะสุขุมหนักแน่นอีกคนหนึ่งออกหมัดรัวๆ แล้วก็มีอาการแบบล่อหลอกล่อหลอกล้อเล่นให้อีกฝ่ายหนึ่งอารมณ์เสียนะคะก็เป็นสุเทพกับปลาทองสอง คนเนี้ย ผัดกันโยนคอนเทนต์ว่ากันไปว่ากันมาว่ากันไปว่ากันมาโดยที่ เห็นชัดเจนในไลฟ์ของสุเทพที่บอกว่าอ้าวทนายโยนคอนเทนต์มาอย่างนี้ผมก็รับต่อ เดี๋ยวพอสุเทพว่าแตะว่าอะไรอุทัยก็ต้องมาทำคลิปหรือมาอธิบายคู่นี้ดูเหมือนว่าตอนนี้ไม่แน่นะคะอุทัยอาจจะหลงรักสุเทพไปแล้ว ไอ้คำว่าผมรักเขาที่มอบให้ไอ้พวยอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ค่ะ เผลอๆคู่นี้พอคดีจบลงอาจจะได้กันตอนจบก็ได้ ไม่แน่ค่ะ แต่ทุกวันนี้นะคะไม่มีคู่ไหนกัดกันได้ มันหยดเท่ากับคู่นี้อีกแล้วเพราะว่าความแตกต่างของ ดิฉันไม่นับคู่หนิงเพราะว่าดูเหมือนสุเทพจะไม่ค่อยไปอะไรกับหนิงเท่าไหร่นานๆจะนั่นสักทีหนึ่งแต่เหมือนสุเทพให้ค่าและก็มองว่า ถ้าเล่นอุทัยได้ เขาจะได้อะไรมากกว่าถ้าแย่ให้อุทัย ธาตุไฟแตกได้เขาจะได้อะไรมากกว่า นานๆก็จะแวะไปที่น้ำตาลเปรี้ยวสักทีหนึ่งคือตอนนี้สุเทพเนี่ยแย่ไปทุกทิศทุกทางจริงๆค่ะ เราต้องมารอดูว่า อุทัยทนได้ขนาดไหน อุทัยเนี่ยไม่ค่อยจะโต้ตอบอะไรดิฉันและบอกว่าโกรธบอกว่าไม่ชอบดิฉันจะพูดอะไรจะไม่มาดูมาโต้ตอบแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมยังไปคอยโต้ตอบกับสุเทพอยู่จะโต้ตอบให้ ได้โล่หรือว่าโต้ตอบเพราะว่ารักเขาอ่ะก็รักเขาอ่ะหรือ คิดเหมือนดิฉันคิดว่าเถียงกันไปเถียงกันมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอจบคดีจบเกมก็ท้องป่อง <laughs> ได้กันพอดีค่ะ ค่ะส่วนข่าวต่อไปก็มาจากช่องไอ้อ้วนนะคะเขาเขียนปกคลิปของเขาว่ากรณีหมายถึงที่มีหมายมาถึงไอ้พวยวันที่17อะไรเงี้ยยานอย่ามายุ่งยานอย่ามาเสือกนะเป็นเรื่องของทนายนงอย่ามาเสือกอย่ามาวิจารณ์อ๋อมึงห้ามกูได้ด้วยเหรอ ที่มึงเห็นเสือกไปทุกเรื่องอะทำไมมึงไม่ห้ามใจตัวมึงเองบ้างคะ ทำไมดิฉันจะเสือกไปได้ดิฉันเป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์ หรือที่เสือกไปเนี่ย มันแทงใจดำนง เลยต้องส่งไอ้ขาหมูมาปากหมา อย่ามาเสือก ตัวมันยังเสือกไปทุกเรื่องนงเองก็เสือกไปทุกเรื่องเหมือนกันจริงไหมคะทำไมจะวิจารณ์ไม่ได้หรือมันแทงใจดำจริงๆว่าโดนไอ้พวยตำหนิเอาว่ามึงรับดูแลคดีกูยังไงทำไมมึงไม่ใส่ใจไม่รู้เหวรู้หาอะไรเลย นงโดนใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่อยากให้ดิฉันเสือกก็อย่าทำพลาดให้รู้สิ อย่าทำให้เห็นสิก็จะไม่เสือกค่ะ แต่แบบนี้กูไม่เสือกไม่ได้เพราะถ้ากูไม่เสือกกูจะเอาคอนเทนต์จากไหนก็เหมือนมึงมึงเสือกไปทุกเรื่องเพราะมึงก็อยากได้คอนเทนต์มึงก็หาเงินเหมือนกันถ้ากูไม่เสือกเรื่องไอ้พวยเรื่องพวกมึงจะให้กูไปเสือกเรื่องใครคะ เสือกเรื่องคนอื่นได้เงินเหรอ เสือกเรื่องคนอื่นแล้วฮาเหรอ โอ้ยเสือกเรื่องพวกมึงอะฮากว่าเยอะเงินก็ได้ด้วย เรามาต่อกันอีก3ภาพนะคะแต่ยังอยู่ในช่องเดิมเพราะไอ้ขาหมูเนี่ยมันเสือกไปทุกเรื่องจริงๆค่ะประเด็นที่ให้พูดถึงมันสาวไส้มันลากไส้มันจึงเยอะกว่าคนอื่นหน่อย อันนี้เป็นประเด็นเรื่องของช่างพงนะคะ อันภาพใหญ่ภาพแรกเนี่ย ก็มีการไปทำคลิปแล้วก็ไปคุยกับป้าสอคือเขียนแคปชั่นไว้อย่างใหญ่โตเดี๋ยวดิฉันอ่านแคปชั่นให้ดูนะคะเขียนแคปชั่นอย่างใหญ่โตเลยนะ ว่าป้าซอไปวัดเจอแม่มาต่อยแม่มาต่อยบอกว่าป้าฝากถึงช่างพงว่าอะไรทำนองนี้เป็นการตั้งคำถามให้เราสนใจนะคะเรื่องของเรื่องก็คือว่าเขา ไปถามป้าซอว่าเจอมาต่อยแม่มาต่อยว่าอย่างไรบ้างมีช่างพงอะนะคะ แม่มาต่อยเขาว่ายังไงบ้างอย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันขำนิดนึงป้าซอเนี่ยบอกว่าเจอแม่มาต่อยแล้วแม่มาต่อยก็มาถามว่าคือถ้าจะมาเล่นแถวนี้อะไรอย่างนี้ได้ไหมจะมาเล่นที่นี่อะไรอย่างนี้ได้ไหมทุกคนก็บอกอุ้ยมาได้เลยป้ามาคุยกันนะเป็นพวกกันอะไรอย่างโน้นนี้นั้นนะคะทีนี้ไปดูอีกสองภาพหลังเนี่ยไอ้ขาหมูเนี่ยนะคะทำคลิปไปไม่รู้เท่าไหร่เรื่องของช่างพง ช่างพง ไลฟ์พูดยกมือไหว้ขอโทษไอ้พวย วันรุ่งขึ้นไอ้ขาหมูพูดทำนองว่า ผมเป็นคล้ายๆกับผมเป็นคนแนะนำให้ช่างพงขอโทษ ลุงให้กลับไปอยู่กับลุงให้ทำคลิปขอโทษลุงเหอะลุงจะให้อภัยมันบอกว่าช่างพงเนี่ยโทรไปหามันแล้วมันก็แนะนำตามความเป็นแล้วมันบอกว่ามันก็ได้คุยกับแม่มาต่อยได้บอกกับแม่มาต่อยไปแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างเหมือนกับว่าได้คุยกับช่างพงกับเมียเรียบร้อยแล้ว แต่มาคอยถามป้าสอว่าแม่มาต่อยว่ายังไงนั่นแปลว่าอะไรคะไอ้เรื่องที่มันบอกว่ามัน ช่างพงโทรคุยกับมันน่ะดิฉันว่าเป็นเรื่องโกหกเพราะช่างพง ตั้งแต่ที่ยกมือไหว้ไอ้พวยแล้วมีประเด็นมาทั้งหมด ไม่เคยเอ่ยถึงไอ้ขาหมูเลยนะคะไม่ได้เอ่ยถึงไอ้ขาหมูเลยแต่ไอ้ขาหมูเนี่ยเอ่ยถึงเขาไม่รู้เท่าไหร่อ้างว่าเขาโทรมาหาอ้างว่ามันเป็นคนแนะนำอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ช่างพงเนี่ยไม่เคยพูดเลยว่าการขอโทษครั้งนี้เนี่ยได้รับการสนับสนุนได้คุยกับ ไอ้ขาหมูอย่าง ไม่ได้พูดเลยนะคะไม่พูดถึงไอ้ขาหมูเลยแต่ไอ้ขาหมูนี่อ้างว่าได้คุยอย่างนั้นได้คุยอย่างนี้ การันตีนั่นโน่นนี่อยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้ววันนี้มาอยากรู้ว่าแม่มาต่อยพูดกับป้าสอว่าอย่างไรถ้ามันได้คุยมันได้ติดต่อจริงมันจะอยากรู้เหรอคะว่าเขาพูดว่ายังไงบ้าง ดิฉันว่าไอ้นี่มันตีกินแล้วมันก็โกหกไปตามสันดานมันค่ะ ทำคอนเทนต์ไม่รู้เท่าไหร่โกหกปิ้นป้อนกระร่อนต่ออะไรตลอดคนอย่างมันเนี่ยถ้าช่างพงโทรมาคุยกับมันจริงเรื่องนี้นะคะคนสันดานอย่างมันเนี่ยโทรศัพท์มันอัดอยู่อัตโนมัติมันจะต้องเอาออกมาเปิดแล้วแล้วพอมีเรื่องที่ช่างพงยกมือไหว้มันต้องรีบพูดตั้งแต่วันแรกนะมันต้องรีบพูดตั้งแต่คลิปแรกที่มันพูดถึงช่างพง แต่นี่ไม่มีค่ะ มีมาอวดทีหลังว่าช่างพงโทรมาหาผมถ่ายภาพตัวเองรับโทรศัพท์กำลังโทรศัพท์ไอ้คนนี้มันทำได้ทุกอย่างจริงๆค่ะเพื่อเงินเพื่อทองเพื่อต้องโกหกเบอร์ไหนมันทำได้หมดจริงๆค่ะ ดิฉันไปเห็นข่าวนี้โดยบังเอิญแล้วก็เลยอดนึกโยงไปถึง เรื่องราวที่เรากำลังติดตามกันอยู่ไม่ได้นะคะ เด็ก3 ขวบ พ่อกับแม่ไปติดคุกแล้วปรากฏว่าฝากลูกไว้ให้ญาติเลี้ยง ลูกโดนญาติทารุณ ไม่รู้ว่าไอ้พวยกับอีเถิกถ้ามันมาเห็นข่าวนี้เข้า มันจะหนาวหนาวร้อนๆไหมนะ ถ้าตัวเองต้องไปเข้าคุกลูกจะอยู่ยังไง แต่ก็ลูกก็โตแล้วเนาะคงไม่ปล่อยให้ใครมาทารุณได้หรอกแต่ว่า ลูกจะอยู่ยังไงจะมีใครดูแลจะมีใครใส่ใจเด็กที่ไม่เหลืออะไรเลยเหลือแต่ตัวจะมีใครรักจริงมาดูแลจริงเช่นว่าไอ้พวยกับอีเถิกมันคงจะคิดมากนะคะ ลองมาดูข่าวนี้นะพ่อแม่ติดคุกทั้งคู่ลูกอยู่นอกคุกโดนคนอื่นรังแกระวังนะ คำสาบานกำลังเป็นจริง ถ้ากินหน่อไม้ของอีเถิกเนี่ยแซ่บใช้ได้เลยนะคะ แซ่บใช้ได้จริงๆเอ๊ะไม่รู้ว่าตอนที่กำลังจะหย่อนหน่อไม้ใส่ปากนะนางคิดอะไรอยู่ มันเป็นหน่ออะไรนะ คิดอะไรอยู่หรือเปล่า <laughs> อันที่ดิฉันแก้แค้นนะคะ ที่นางป้าสมสมุนของไออีสองตัวเนี้ยเข้ามาถามดิฉันว่าดิฉันอยากเยไอ้พวยเหรอ <laughs> คนที่อยากเยไอ้พวยน่าจะเป็นอีเถิกค่ะดูท่ากินหน่อไม้ของนางสิ คงจะคิดว่าเป็นหน่อไอ้พวยมั้งถึงได้ทำท่าทุเรศซะขนาดนั้น <laughs> ค่ะส่วนข่าวนี้นะคะสดๆใหม่ๆเป็นไลฟ์ วันนี้เองของชิดปากแปรค่ะแคปชั่นของเขา เขาพูดถึงว่า เหมือนกับ สังคมตัดสินเขาพูดถึงเรื่องที่คนในสังคมเนี่ยทำไมมาพิพากษาทำไมมาตัดสินชัยพลอย่างนั้นทำไม มาพูดยังคงพูดถึงเรื่องคดีเก่าๆของชัยพลอย่างนู้นอย่างนี้เอาสิทธิ์อะไรมาตัดสินตรงนั้น ดิฉันอยากบอกอย่างนี้นะคะอยากจะนำเรียนอย่างนี้ค่ะว่าที่สังคมต้องยังพูดถึงเพราะอะไรคดีพวกนี้ศาลตัดสินไปแล้วว่าชัยพลทำความผิดจริงไม่ว่าจะเป็นคดีทุบหลังนักข่าวคดีรุกป่าคดีครอบครองไม้โสระพี คดีตัดต้นกฐิน คดีพวกนี้ ศาลตัดสินแล้วว่าผิดจริงแต่ถามว่าจำเลยในคดีที่ถูกตัดสินเนี่ย ได้สำนึกในความผิดของตัวเองไหมตัวชิดเองมานั่งพูดชิดยังพูดว่าคดีลูบหลังนักข่าว พวกคุณยังไม่มีความยอมรับเลยว่าไอ้พวยมันทุบหลังนักข่าวจริงๆคุณบอกว่าคุณไม่ได้วิเคราะห์อะไรแต่คุณพูดในเรื่องจริงในสิ่งที่คุณเห็น คุณอยู่ตรงนั้นคุณน่าจะรู้ ว่าไอ้พวยมันลูบหลังนักข่าวหรือเปล่าถ้ามันแค่ลูบหลังนักข่าวทำไมยูทูบเบอร์ที่อยู่รอบข้างถึงได้พยายามห้ามพยายามกัน ปัญหามันคือตรงนี้ค่ะที่สังคมต้องมาช่วยกันตัดสินและยังพูดถึงและยังวิเคราะห์กันอยู่เนี่ยเป็นเพราะว่าไอ้ตัวจังเวรถ้วยตะไลไอ้ตัวเหี้ยทั้งหลายและลูกน้องรายล้อมตัวเหี้ยทั้งหลายไม่ยอมรับความเหี้ยของพวกตัวคุณเองขนาดศาลตัดสินแล้วยังไม่ยอมบอกว่า ตัวเองทำผิดจริงไม่ยอมรับความผิด ทุบหลังนักข่าวยังบอกว่าลูบหลังนักข่าวตัวชิดเองก็พูดออกมาจากปากตัวเองไม่ยอมรับความผิดไม่ยอมรับว่าไอ้พวยมันทำผิด คุณจะอวยกันไปถึงไหนในเมื่อศาลตัดสิน คุณควรจะต้องยอมรับสิคุณจะให้คนอื่นยอมรับแต่ความคิดพวกคุณ แต่คุณไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลหมายความว่ายังไงไอ้พวยที่คดีลูกป่ามันเที่ยวบอกว่า มันไม่ได้ทำผิดกฎหมายศาลแค่ให้รอลงอาญาเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทำผิดกฎหมาย จะด้วยเหตุผลกลใดที่มันพูดอะไรงี่เง่าอย่างนี้ขึ้นมาก็ตามที คนที่มีความรู้ควรจะบอกมันสิว่าเฮ้ยไม่ใช่มึงทำผิดกฎหมายนะ ศาลถึงตัดสินลงโทษ มีโทษจำคุกแต่ศาลเมตตาให้รอลงอาญาเป็นเพราะพวกคุณไม่เคยยอมรับความผิดเลยทุกอย่างแถไปได้หมดสังคมถึงต้องรุมชี้นิ้วจี้เข้าไปว่ามึงนั่นแหละเลวมึงทำผิด ค่ะแล้วนี่ก็มาจากช่องนางนงนะคะเป็นข่าวสุดท้ายสดๆร้อนๆจะเห็นว่าแคปมายังเป็นตัวแดงคือกำลัง แสดงไลฟ์สดอยู่นะคะนางนงเนี่ยได้ลงแคปชั่นไว้ว่ามีคนอ้างคำสาบาน ก็เป็นเรื่องที่ว่ามีการพูดกันว่าตอนนี้คำสาบานกำลังสำลิดผลเราเห็นว่าลูกมันป่วยอย่างนู้นอย่างนี้เหมือนกับมีความทุกข์มากขึ้นมากขึ้นครอบครัวกำลัง ดูแล้วไม่มีความสุขเหมือนกับคำสาบานที่ให้ใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความตายของน้องชมพู่เนี่ย ให้ครอบครัวพินาศชิบหายดูเหมือนครอบครัวชัยพลกำลังพินาศชิบหายทั้งโคตรเหง้าสักราช พวกมันพอเรามีคนพูดอย่างนี้นะคะก็จะบอกว่าอ้างคำสาบานอ้างคำสาบานท่านู้นท่านี้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่เกี่ยวกัน ขอโทษนะคะ ก่อนหน้านั้นพวกคุณน่ะ มาว่าฝั่งโจทย์ว่า นี่ไงคำสาบานเป็นผลแล้วเห็นไหมลุงเจริญเอาเจริญเอาลุงรวยเอารวยเอาลุงสาบานเอาไว้แต่ถ้าลุงไม่ได้ทำขอให้ลุงร่ำรวยขอให้ลุงเจริญพวกคุณก็อ้างคำสาบานทั้งที่รู้ว่าสิ่งที่ชัยพลมีในวันนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นภาพลวงตาค่ะเขาไม่ได้ร่ำรวยขึ้นมาจริงๆสิ่งที่เขามีในวันนี้ถ้าวันที่31คำพิพากษา ลงโทษชัยพล ชัยพลจะไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือแม้กระทั่งไอเห็บหมัดที่เกาะกินหาผลประโยชน์กับชัยพล ลูกมันจะไม่มีใครเอาความพินาศชิบหายจะมาให้เห็นอย่างชัดเจน เวลาที่คนอื่นเขาชี้ให้เห็นชัดๆว่าแปลกไหมยิ่งเข้าใกล้คำพิพากษาวันพิพากษาเนี่ย เกิดเรื่องมากมายทั้งลูกไม่สบายพ่อแม่ไม่สบายลูกสองคนไม่สบายในนาก็ทำอะไรไม่ได้ฝนตกน้ำท่วมขัง ทุกอย่าง คดีตักไข่ก็กำลังจะสุมรุมใส่ มีนู่นมีนี่มาโดยตลอด ถ้าไม่ใช่คำสาบานและอะไรล่ะ พอเราชี้ให้เห็นข้อเท็จจริงตรงนี้ ดิ้นกันใหญ่ออกมาเต้นกันใหญ่มีคนอ้างคำสาบานที่พวกคุณอ้างคำสาบานเวลาตัวเองทำได้เห็นไหมคะนี่คือความโกหกปิ้นป้อนกล่อนตอแหลของพวกข้างไข่ข้างแขม เวลาตัวเองทำเนี่ยถูก เวลาตัวเองไปร้องเรียนคนอื่นเนี่ยทำดีแล้วเป็นการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการดูแลให้ทุกคนไม่ทำผิดกฎหมาย แต่ถ้าโดนร้องเรียนบ้างกลั่นแกล้งกันทำไม กลั่นแกล้งกันทำไม ดิฉันติดต่อไปทางสำนักพุทธแล้วนะคะ เขาบอกว่าจะไม่มีการเข้าไปลงพื้นที่ แต่จะให้ทางสำนักสงฆ์ให้ทางคณะสงฆ์เนี่ย ตรวจสอบตอนนี้มีการส่งข้อมูลไม่ลงพื้นที่แต่ให้ส่งข้อมูลเข้ามาแล้วก็เอาข้อมูลนั้นให้ทางคณะสงฆ์ตรวจสอบ ถ้าคุณมีสิทธิ์ร้องเรียนคนอื่นได้คนอื่นถ้าเขาสงสัยอะไรคุณเขาก็มีสิทธิ์ร้องเรียนพวกคุณได้จริงไหมคะ ทำไมสองมาตรฐานคุณอ้างคำสาบานแล้วมาข่มว่าเห็นไหมลุงเจริญกับคนอื่นลุงรวยคนอื่นนั่นคือลุงไม่ได้ทำน้องชมพู่ พอคนอื่นเขาบอกนี่ไงเห็นไหมพ่อแม่มันก็จะปางตายลูกมันสองคนก็เข้าโรงพยาบาลมีนู่นมีนี่มีคดีนู่นมีคดีนี่มาโดยตลอด ระวังฟอกเงินจะลง เดี๋ยวถ้าฟอกเงินลงเนี่ยเดี๋ยวจะรู้จะได้เห็นชัดขึ้นว่าคำสาบานมันมีจริง มึงจะดื่มน้ำสาบานไหมไม่จำเป็น คำสาบานมันมีจริง เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าบางทีนงนะถ้าพยายามคิดถึงว่าตัวกูเป็นทนายนะจะพูดจะจาอะไรอย่าบิดให้มันมากนะ ขายขี้หน้าวิชาชีพหมด อย่าเอาแต่เลียข้างไข่ข้างแคมค่ะ